เอาเก็บไว้เก็บเก็บไว้ก่อน
แม่เก็บไว้ที่ตัวก่อนค่ะ
เอาก่อนว่าก่อนเลย
เก็บไว้ที่ตัวแล้วไปที่นู่นเดียวเอาบอกชื่อนามสกุลแม่
นางวรัตยาวรมณีรณกิจค่ะ
ปัญหาชีวิตมีอะไรบ้างจ๊ะ
ก็จำได้ว่าแท้งแท้งเองนะคะ ไม่ได้ไปทำสามคนค่ะ
แท้งเองหลุดเองโดยธรรมชาติสามคน
ค่ะ
อ่าโอเค
แล้วก็มีกุมารหนึ่ง
กุมารอีก
ไอ้ไข่หนึ่ง แล้วก็ลูกกอกหนึ่งค่ะ
รวมแล้วเป็นกุ
แล้วก็เคยบูชาชูชกแต่ว่าให้เขาไปแล้ว
อ่าเดี๋ยวก่อนทีละรายการ รวมแล้วกุมารอีกสามแล้วก็เด็กหลุดสามคน กุมารสามแล้วมีอะไรนะชูชกอีกหนึ่ง
ชูชกอีกหนึ่ง
ค่ะ
ชูชกอีกหนึ่งอ้าว
เคยรับขันแม่อุมามานานมากแล้วยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ แต่ก็ไม่ขันไม่อยู่ละ
รับขันมาอีกหนึ่งขันแม่อุมา
ค่ะ นานแล้วค่ะ
อ่า ท่านเทวดาเป็นตะคริวแขนขาปวดตามเนื้อตามตัวสุขภาพค้าขายติดขัด เด็กที่หลุดสามคน กุมารยังอยู่หรือเปล่าอีกสามดวง
ยังอยู่ท่านเอ๋ย อยู่ได้เลยนั่นแหละ ไม่ได้ไปไหนแหละท่านหนา
ชูชกอีกหนึ่งองค์ยังอยู่หรือเปล่า
ยังอยู่ท่านเอ๋ย ยังอยู่เลยนั่นแหละหนา ขอตลอดเลยค่ะ มือถึงชานั่นแหละท่านเอ๋ย
ชูชกเขาแขนขาเสีย
อืม
อ้าวแล้วก็รับขันแม่อุมายังมีอะไรอยู่หรือเปล่าในขัน
ขันใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ไม่เห็นมีอะไรกันเลย
ขันก็ตัดออกไป เพราะฉะนั้นมีทั้งหมดเจ็ดดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
หลุดสามคนกุมารสามองค์ ชูชกหนึ่งองค์
ค่ะ
รวมแล้วอยากให้อยู่หรืออยากให้ไปเกิดเลย
ให้ไปเกิดเลยค่ะ ทั้งหมดเลยค่ะ
แยกย้ายกันไปเลย ไม่เอาแล้ว
เด็กสามคนใช่ไหมท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
สี่สิบห้าวันเลยนั่นแหละหนา
กุมารอีกสาม
กุมารอีกสามใช่ไหมเอ่ย
ใช
อีกสามสิ่บวันนั่นแหละ
ลูกกอกนี่ถือว่าเป็นกุมารนะคะ ใช่ไหมคะ ลูกกอกหนึ่งหนึ่งคนค่ะ
ก็รวมเป็นกุมารนั่นแหละ
ค่ะค่ะ
สามสิบบวกสี่สิบห้าชูชก
สุชกอีกสิบวันแหละท่านเอ๋ย ตัดขาดเลยนั่นแหละหนา อย่าเอ่ยถึงกล่าวถึงมันแหละค่ะ มันย่องจะมาแล้วหนาท่านเอ๋ย
ห้ามมา <laughs> ขอ
ไม่ไหวของ
มันบอกใจดำจัง
ห้ามมาอาอย่างงี้เขาจะถือศีลให้สิบวันแล้ว เด็กทั้งหมดสี่สิบห้ากุมารสามสิบชูชกสิบเป็นสี่สิบแปดสิบห้าวัน
แปดสิบห้า
เด็กชื่ออะไรกินอะไรบ้าง
เด็กชายหรือหญิงกันเล่าแล
คนคนคนที่หนึ่งที่สองรู้สึกจะเป็นผู้หญิงคนสุดท้ายเป็นผู้ชายค่ะ
ค่ะหลวงตาอืม
กี่หญิงกี่ชาย
ของผู้หญิงของผู้ชายแล้วก็
มารก็เป็นชายหมดค่ะ
ทั้งหมดเป็นสี่ชายสองหญิง
ค่ะ
ลูก ลูกแม่ขอโทษนะที่เพิ่งจะมานะ
กินอะไรกันบ้างชื่ออะไร
ฮะ
เพิ่งไปยุ่ง
กินอะไรบ้าง
กินอะไรเหรอคะ
จ้า
อืมกินทุกอย่างเลยนะ
กิน อบอกไปซิไหวเปล่า
ไหวค่ะ
ต้องถามก่อนอ้าวบอกมารายการ
หนูอะอยากกินกระเพาะปลาอยากกินข้าวเหนียวไก่ย่าง
ได้เลยค่ะ
กินข้าวมันไก่
เหรอ
ข้าวขาหมู กินสเต็กบ้าง กินพิซซ่าบ้าง กินสปาเกตตี้บ้าง กินอะไรอีกเนาะ
อะพอแล้ว
ก็พอแล้วล่ะค่ะ
พอแล้ว พอแล้ว น้ำหนมเซเว่น
ได้ค่ะ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าได้ค่ะ ก็เป็นชุดเด็กผู้หญิงสองชุดที่เป็นชุดนางฟ้าสวยๆอะค่ะ
สองชุดนะ
ค่ะ แล้วก็ชุดเด็กผู้ชายอีกค่ะหลวงตาสี่ชุดอะค่ะ ให้กุมารด้วยค่ะ
อ้าว ปล่อยสัตว์
ไปค่ะหลวงตา
ปล่อยอะไร
ปล่อยหอยขมสักสิบโลกบสักสี่ตัวปลาไหลสี่ตัวปลาหมอสี่ตัวค่ะ
โอเค โอเคเปล่า
ขอขออนุญาต โอเคค่ะ ขออนุญาตพูดกับลูกสักแป๊บนะคะ
ขออนุญาตพูดกับลูกหน่อยได้ไหมคะ
พูดไปเลย
ลูกแม่ขอโทษนะ ที่มาทำให้นะ เดี๋ยวจะตั้งใจปฏิบัตินะ นะลูกที่
แล้วเนี่ยเขาพูดแล้วเขาก็ต้องสัญญานะหลวงตา
สัญญาต้องมาทำค่ะ
ต้องมาทำนะ
ขอให้ลูกไปเกิดในภพภูมิที่ดี
อย่ามานั่งหลับนะ
ๆ นะ
ก่อนจะให้หนูไปพบภูมิที่ดีอะแม่ต้องตั้งใจปฏิบัติ
ใน
อย่านั่งหลับอย่านั่งคุย
ตั้งใจค่ะ
อย่านั่งเพ้ออย่านั่งคิด อย่านั่งฝัน อย่านั่งเบื่อหน่าย อย่าบ่นท้อ
ปิดวาจาเลย
อย่าบอกว่าเหนื่อย อย่าบอกว่าง่วง อย่าบอกว่าหิวแต่ต้องอดทนทุกอย่าง
ค่ะ ทุกวันนี้ก็ปฏิบัติอยู่นะคะ
ปฏิบัติอยู่แต่ว่าไม่ได้เต็มที่เลย คนละเรื่องกันเลย
ค่ะ ที่นี่ต้องเต็มที่ค่ะ
เขาเห็นหมด
ใช่ต้องเต็มที่
เข้าใจ นะขอไปเกิดในครอบครัวที่ดี ๆ นะ มีศีลมีธรรมนะลูกนะ
โอ้ ยบอกว่าเอาบุญมาก่อนแล้วค่อยบอก
เอาบุญมาก่อนแล้วค่อยบอก
ใช่บุญยังไม่มีมาบอกก็จะไปได้ยังไง
จ้ะ
บอกแต่ว่าให้ไปเชียงใหม่เชียงใหม่แต่ค่ารถไม่ให้อะจะไปยังไงอะหลวงตา
จ้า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 แต่แม่จะอุทิศให้ตั้งใจทำให้ดี
อ่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
ๆ นะลูกนะ
ตามนี้
แม่รักพวกหนูนะ ขอให้หนูไปเกิดในในดี
ถ้ารักพวกหนูนะต้องตั้งใจ
ๆนะ
ต้องใจ
ส่งพวกหนูไปเกิดนะหลวง
แม่ต้องตั้งใจ
จ้ะตั้งใจจ้ะ
ตา
จะทำให้ดีที่สุดเลย
อ่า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 จะได้จบจบอะเดี๋ยวก่อน
ยังไม่รู้ชื่อเลยหลวงพ่อ
รวมแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามกุมาร A B C ดีไหม
ได้ค่ะ
ลูกเธอชื่อหนึ่งสองสาม
ลูก
กุมารชื่อ A B C เวลากวดน้ำ
A B C ดีกว่าหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามชื่อ A B C
สามเหรอ
ฮะ
A B C มันทำไมมีค้ากว่า หนึ่งสองสามอ่ะ
มันดูดีกว่า
A B C ทำไมมีคลาสกว่าหนึ่งสองสามค่ะหลวงพ่อ
ได้ หนึ่งสองสาม
อ่าเปลี่ยนแล้วกันเอาลูกตัวเองเป็น A B C กุมารหนึ่งสองสามโอเคเปล่า
A B C
ก็โอเค
ลูก A ลูก B ลูก C แล้วกุมารก็กุมารหนึ่งกุมารสองกุมารสามตามนี้
โอเค
ได้ค่ะ
อ่าดูดีหน่อยใช่ไหม
ค่ะ
จ้ะ
มีฝรั่งบ้าง
ค่ะ
อ้าวเรียบร้อย
ทั้งหมดกี่วันนะ
เดี๋ยว
แปดสิบห้า
แปดสิบ
สี่สิบห้าวันสำหรับเด็กกุมารอีกสามสิบเป็นเจ็ดสิบแล้ว
ค่ะ
เจ็ดสิบห้าแล้ว แล้วก็ชูชกอีกสิบก็เป็นแปดสิบห้า
A B
อาจจะเย็นเย็นใจเย็นๆจะพึ่งงงคราวนี้ ปล่อยสัตว์ได้ยังวะ
ปล่อยแล้วครับ
ปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้วสังฆทาน
ยังไม่ได้ยัง
ถึงไม่ท่าเหรอคะหลวงตายังไม่ได้เลยค่ะ
ใช่ สามชุด
ไม่พอค่ะ
เอาอะไรเท่าไหร่
เอาสี่ชุดค่ะ
เอาสี่ชุด
ได้ค่ะ
อ่า
เอาตุ๊กตาหมีด้วยนะคะหลวงตา
เอาตุ๊กตาหมี
ค่ะ
เอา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 เรียบร้อย
ตุ๊กตาหมี
ของเด็กของกุมารได้แล้วไปได้
ตุ๊กตาตุ๊กตาหมีกี่ตัวคะบอกกันด้วยป่ะสองตัว
สองตัว
สองตัวแหละผู้หญิงแต่
คนละตัวไง
คนละตัว
ผู้ชายไม่เล่นตุ๊กตาหมีหรอก
อืม
อ้าว
จ้ะ
ตามด้วยอะไรอ่ะ ชูชกสิบวัน เอาเสื้อขาวมันชุดหนึ่งแล้วกัน
ได้ค่ะ
แล้วก็
ชุดขาวชุดเดียว
ฮะ
ชุดขาวชุดเดียวเหรอคะ
ครับ
เตรียมไว้สองแล้วเตรียมไว้สอง
ชุดขาวชุดเดียวปล่อยปลาห้าตัว
จะให้ก็
ก็ไม่อยากให้ก็ให้ค่ะ
เขาจะให้สองตัวเขาเตรียมไว้สองชุดครับ
สองชุดเหรอ
เตรียมมาแล้ว
ครับเขาเตรียมไปแล้ว
อ่าได้ให้ไปเลย ชูชกได้ไปสองชุด
เขาบอกว่าขอย่ามด้วยค่ะ
สังฆทาน ขอย่าม
ย่ามขาวอะครับ
ย่ามขาวหนึ่งใบ
ย่ามขาวค่ะ
ย่ามขาวหนึ่งใบ เอาอะไรอีกสังฆทานหนึ่งชุด ปล่อยสัตว์ไปแล้ว เสื้อผ้าได้แล้วอ้าวอาหารก็ซื้ออะไรก็ได้เขากินหนึ่งชุด ตามนี้
ค่ะ
พร้อมจะไปบวชที่ไหนเมื่อไหร่
ที่นี่อะค่ะ ตั้งใจไปที่นี่โดยตรงเลยค่ะไม่ไปที่ไหนค่ะ
ที่ เริ่มเมื่อไหร่จ๊ะ
เริ่มวันที่สามกรกฎาคมค่ะ
สามกรกฎาจะมาเริ่มให้เลยเด็กน้อยกุมาร
ขอไปหล่อพระก่อน เดี๋ยวแม่แบ่งบุญให้นะ ไปบวชพระไปหล่อพระนะ
อ่าได้ได้ได้ ตามนี้
ค่ะ
bye bye ไปได้เด็กน้อย
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะหลวงตา
จ้ะ
โชคดี จ้า